สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับ กับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับผมอ่ะเมื่อ Laneige Weekend นะครับผมใกล้จะจบเนาะเหลืออีกหนึ่ง อี พี เนาะ อี พี หน้าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้ว Laneige Weekend เขามี Special อี พี ขึ้นมาครับ เป็น อี พี และขึ้นว่า อี พี ศูนย์หนึ่ง ด้วยแสดงว่าต้องมีต่อนะฮะ ก็เป็น Special อี พี ที่หยิ่นวอร์มาทำกิจกรรมกับ OhmNanon เป็น Across the Universe นะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยสองคนนี้อยู่คนละค่ายกันนะฮะ แล้วก็จับมาอยู่ในรายการเดียวกันคือ Laneige Weekend Special เดี๋ยวต้องมาดูซิว่าสองคู่นี้จะน่ารักขนาดไหนนะครับ เพราะว่ามันต้องบันเทิงแน่นอนมาสองคู่นี้อยู่ด้วยกันนะ เพราะรู้สึกว่าคู่หนึ่งก็มีความแสบของตัวเอง คู่หนึ่งก็มีความแสบเป็นของตัวเอง เดี๋ยวพออยู่ด้วยกันดูซิจะเป็นยังไง ก่อนอื่นขอบคุณทาง Laneige Thailand นะคะที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับ อ่ะไปดูกันเลยดีกว่ากับ Special อี พี นะครับผมกับ Laneige Weekend หยิ่นวอร์ OhmNanon สายดนตรีด้วย
วันนี้เรามาแคมปิ้ง ปิ้ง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 กับ Laneige จบ
อ่ะครับผมก็
อยากแห้งโคตรแห้ง
ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Laneige Weekend with YinWar Special นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
เราอยู่ที่
คามาโบโกะ Coffee Camp ครับ เพราะมึงไม่ได้จำมาแน่ๆแล้ววันนี้มันมีความ special ยังไงไหนแบบเล่าให้เขาฟังหน่อย
แต่ก่อนเนี่ยเราจะไปเที่ยวที่อื่นใช่ไหมเราต้องแบบขยับตัวเรา special สุดๆเพราะว่าเราจะนั่งอยู่เฉย
ๆใช่เหรอใช่เหรอ
เอาดี
แล้วใจคอไม่เชิญเขาไม่ไม่แบบแนะนำไม่เชิญอะไรเลยเหรอ
OhmNanon ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เธอสองคนเคยได้ยินชื่อหยิ่นวอร์มาก่อนไหม
เคยครับ
ครั้งแรกที่เห็นพวกเขาสองคนเรารู้สึกไง
เราบอกอยากใส่ Converse แล้วก็ไปเตะหน้ามึง
เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
ฟังแค่ชื่อ
ขึมขึมป่ะแบบได้ยินมาก็ตึงแน่เลยอะไร
ตึงแน่เลยอะไรตึงตึงอะไรตึง
ไม่มีมาดใดๆทั้งสิ้นไม่มีมาดใดๆทั้งสิ้นพอเจอ
คนล่ะไม่เคยเจอเขาเธอคิดว่าเขาเป็นยังไง
เฮ้ยเขามาเป็นนักแสดงแล้วเหรอตอนแรกเขาเป็นแรปเปอร์ปะ
เออ
ยังโอม
ยังโอม
โอ้
กูคิดมาแล้วว่าเล่นมุกนี้แต่กูไม่คิดว่าเขาจะเล่นมุกนี้ออกมาจริงๆ
กูไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะมามุกนี้เหมือนกัน
อย่าว่างั้นเยอะกูไม่ได้คิดอะไร
กูไม่ได้คิด
ก็ก็ไม่ได้คิดอะไรก็กลัวก็มีเขาเขาจะแบบวางมาดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ก็ถึงเวลาก็ไม่ก็แบบเออเข้าขากันดีพอได้เล่นเนาะอะไรก็เด็กผู้ชาย
เพราะว่าเราเราถ่ายเทปสองไปก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่
เทปสองไปก่อนหน้านี้แล้ว
แต่เทปสองนี่มาตึงเลยนะ
เทปสองเราเราเราจริงจังไงเราซีเรียส
คือคือคืออย่างงี้ครับหลังจากจบตอนเริ่มต้นเทปสองก่อนเริ่มเรามีปัญหากันนิดหน่อยไงก็รอดูเทปสองกันนะครับว่าเราทะเลาะอะไรกัน
ตายแล้วต้องรอดูเทปสอง
อยากรู้ดูเทปสองแต่ถ้ากูโกหกอย่าว่ากันนะ
อ่ะเรามาแจกแผ่นป้ายเลยแบบทำความรู้จักกันหน่อยเกมมันไม่ซ้ำนะ
ไม่ซ้ำไม่
ใครใครใครคิดคอนเทนต์เนี่ยมันไม่ซ้ำนะอ๋อ
อ๋อเดาทายใจเหรอเดาใจเหรอ
เดาใจอะดิ
ว่ารอบนี้ขอ cross
cross uni
cross แบบ universe
สลับ
multiverse เหรอ
ได้
ปล่อยไปฉุบชนะคู่ชนะแพ้คู่แพ้
แล้วมันทายใจกัน
เออ
แล้วกูเพิ่งรู้จักมึงเป็นวันไม่ถึงวันเลย
รู้จักมึงวันเดียว
ทั้งชีวิต
รู้จักเขากี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงถ้วน
สี่ชั่วโมงถ้วน
ลองดูไงลองดู
ลองดูลองดู
หนึ่งสองสามมึงอีกแล้วนะ
แพ้อีกแล้ว
มึงอีกแล้ว
หนึ่งสองสามอ่า
โอเคก็คือ
ชนะคู่ชนะใช่ปะ
ใช่
อ่ะหยิ่นและนนท์
อ่ะ
โอ้พี่วอ
แต่เล่นยิงคือไปฉุบไปงั้นนะเพราะว่าสุดท้ายเกมเนี้ย
มาคำถามแรก
โอ้โหแม่งข้ามกูไปเยอะ
ข้ามกูไปเลย
ไปเยอะ
คำถามแรก ถ้ามีวันหยุด weekend คุณคิดว่าคู่ของคุณเขาจะเลือกไปที่ไหน มี choice ให้ฉันมี choice ให้
อ่ะมี choice เหรอมี choice
ทะเลภูเขา คาเฟ่ตลาดนัดแถวบ้าน
เปิดพร้อมกันเลยนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
อุ้ยถูก
โอ้ยทะเลหมดเลย
แต่นั่นมัน
เอาโอถูกเปล่า
ไม่ถูกครับ
เอ้า
ผมจะไปตลาดนัดแถวบ้าน
ไอ้นี่มันแบบว่าจะอะไรที่แบบว่าง่ายๆอ่ะคำว่าง่ายสำหรับมันคือดีที่สุด
ปากซอย
อ่ะแล้วเธออ่ะเขาตอบทะเลถูกป่ะ
ฮะ
อย่าเหลี่ยมครับ
ถูก
อย่าเหลี่ยมครับ
อยากให้เราชนะไหมมึงเออมึง
ถูกป่ะเขาทายทะเลอ่ะ
ถูกถูกถ้าเกิดว่างก็ไปทะเล
เออ
แต่อยากชนะเราก็
แล้วเราอ่ะ
ถูกถูกผมชอบทะเลสุดยอดเราเข้าข่ายดีเหมือนกันนะ
เป็นไปได้เป็นไปได้
ถ้าเข้าไปในสวนสัตว์
เออ
จะไปดูสัตว์กรงไหน อันดับแรก ช้าง สมเสร็จกอริลลายีราฟเปิด
กงยูคืออะไรก่อน
กงยูฮะ
ฉีกเหรอ
ฉีกไปเลย
เดี๋ยวนะกูไปสวนสัตว์มึงไปดูกงยู
กงยูไปกงไหนไงกงยูจบ
ทำไมตอบกอริลลา
ไหนๆก็ไปทั้งทีแล้วอ่ะมันหาดูได้ยากในแบบในหมู่สัตว์ที่พูดมา
ใช่เพราะไม่เคยเกิดไม่ทันพาต้า
จริงปะเนี่ย
จริง
เอาดี
จริงเอากอริลลามันเท่ไง
ตอบกอริลลาเหมือนกัน
กอริลลาถูก
เฮ้ย
ผมผมอยากชวนกอริลลาเล่นฟิตเนสความใฝ่ฝันจริงๆของผมคือนอกจากเลี้ยงหมาคือเลี้ยงกอริลลาแล้วจับไปเล่นฟิตเนสด้วย
ตอบสมเสร็จถูกป่ะ
ไม่ถูกไม่ถูก ผมก็อยากไปดูกอริลลาเหมือนกัน
อ๋อ
ผมอยากหนึ่งหนึ่งกับกอริลลาจะมึงไปสายสัตว์
คุณคิดว่าคู่ของคุณชอบอาการบอกรักแบบไหนกอดจูบลูบคำหรือไซคอมาเฮ้ย พูดออกมาพร้อมกันหมดเลยนะว่าของของของตัวเองของคู่ของตัวเองตอบถูกป่ะหนึ่งสองสาม
ถูก
ครับ
อ่า
ชอบจูบเหรอ
ใช่ชอบจูบ คือเวลาเรารักใครเราแบบเวลาเราสมมติมันกอดใช่ป่ะมันมันก็อาจจะแบบเฮ้ยไม่ถึงว่ามันแบบมันไม่ได้สื่ออารมณ์กันอะไรเงี้ยมันเป็นการสื่ออารมณ์เหมือนใน
จูบ
ในในซีนก็ได้เออมันเป็นอีกวิธีหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แล้วเขาจูบเราบ่อยปะ
ครับ เราเราจะไปเราจะไปจูบกันร่ำเพื่อทำไม เรากอดกันก็ได้เราก็กอดกันก็พอแล้ว
แล้วกอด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 ถูกป่ะ
ถูกของผมถูก
หรอ
ผมรู้สึกว่ามันอบอุ่นน่ารัก
อ่าถูกถูกเพราะว่ามันเออดูอบอุ่นดูอะไรอย่างงี้ไง
ถ้าคู่ของเราติดเกาะเขาจะเอาอะไรไปได้หนึ่งอย่าง เอาคู่จิ้นของเราไปเอง เอาโทรศัพท์ไป แก้วน้ำ เอา laneige ไป
สปอนเซอร์ต้องมานะ Laneige นะ
สี่สามสองมาโอ้โห
อันนี้
อยู่แล้ว
ไม่มีการเตรียมใดๆจากลูกค้า
อยู่แล้ว
แต่เอาพูดตามตรงก็เราติดเกาะโทรศัพท์ใช้ไม่ได้แก้วน้ำไปทำอะไรหิวน้ำก็กอดกันได้
เออ
คู่จิ้นเอาไปไม่ได้ช่วยอะไรหรอกตอนนั้น
โอเค
laneige สิเราต้องดูแลตัวเองทุกที่ทุกเวลา
ใช่
เออขายของเก่งไหมล่ะ
ชุ่มชื้น เราอาจจะหิวน้ำไปตอนนั้น
สุดท้ายเราก็เติมน้ำผ่านผิว
เติมน้ำผ่านผิวไป
มันก็ทำได้นั้นอยู่แล้ว
ที่พี่บอกเลยครับว่าพอเราติดเกาะเนี่ยเราหิวน้ำเราก็เลยจะไม่กินน้ำปกติเพราะเราไม่รู้น้ำตรงนั้นสะอาดหรือเปล่า
เออ
เราเลยเลือกสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ Laneige Water Bank Blue Hyaluronic Serum ไปเพื่อเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว
โอ้โหพอคุณเลย
พวกคุณเอ้ย
แต่บางทีเราติดเกาะอย่างเงี้ยบางทีเราไม่มีอะไรไปเลย เราเจอแดดเราเจอฝุ่นเราเจอนู่นนี่นั่นนะผมมันเป็นคนแพ้ง่าย แล้วผมเป็นคนหน้าแห้งถ้าสมมติแบบไม่ได้ดูแลตัวเองเลยอะทรมานกว่าอยู่ติดเกาะอีก
ชอบนะแบบไม่หิวข้าวแต่เรามี laneige
แต่แบบ
เราเรามี Laneige แล้วผมใช้นี่เลยครับ Laneige Water Bank Blue Hyaluronic Cream สำหรับคนผิวแห้ง
เฮ้ย
เพราะว่าผิวแห้งบางทีแบบมันเป็นแล้วมันแบบมันไม่ได้อะมันทรมานอะ
อ่าอย่างที่เขาพูดมาก็มีเหตุผลนะ คือคนเรามันขาดน้ำได้แบบเต็มที่สองสามวันใช่ไหมแต่นี่ตัวตัวนี้แบบทำให้คุณแบบว่าผิวชุ่มชื้นถึงน้ำถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับผมเป็นไงคุณก็ไม่ขาดน้ำตัว Laneige Water Bank Blue Hyaluronic Serum นี้นะครับ ก็บำรุงผิวจากภายนอกสู่ภายใน
อ่ะแต่ยังไม่หมดครับ ก็คือคุณใช้เซรั่มไปแล้วใช่ไหม
มันต้องต่อด้วยอะไรครับ
อ๋อนี่เลย แบบครีมครับ โอ้มี สอง สูตรด้วยก็คือแบบ dry skin แล้วก็แบบ oily skin นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ผิวมันกับผิวแห้งเอาไปใช้ได้เลยครับ เลือกเลย
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นแพ็กเกจใหม่ที่แบบว่าเขาแบบปรับปรุงมาแล้วดูจากแพ็กเกจก็คือน่าสนใจนะนี่มีความเท่เก๋ทั้ง สอง ตัวนี้นะปริมาณครีมที่เขาให้มาก็คือ ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ ก็สามารถไปหาซื้อได้สำหรับผิวคุณผิวไหนชนิดไหนก็ไปหาซื้อที่แบบเหมาะกับคุณนะครับผม
และอย่าลืมนะครับ ไปหาซื้อได้ที่ไหนครับคุณโอมครับ
เคาน์เตอร์ Laneige ทุกสาขาครับ
ครับผม
ครับผม
อ๋อ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ Laneige เนี่ยมีแคมเปญ mini meeting กับ Ohm Nanon นะครับ จะได้มาดื่ม Starlight Blue Milk ฝีมือพวกเรานะครับ ที่ทำขึ้นมาเองนะครับผม ยังไงก็อยากเจอทุกคนนะครับ
ครับผมมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ
อ่า
ไม่อิจฉาเพราะเดี๋ยวพี่หยิ่นพี่วอร์เขามาร่วมงานด้วย
เฮ้ย
เอ้ย
หมายถึงว่าเป็นแบบผู้โชคดีมา
อ๋อโอเค
อ่ะเมื่อกี้เราวัดแววความสนิทกันไปแล้ว ต่อไปเราจะให้คู่ของคุณ อันนี้ไหนๆก็จะเป็น cross universe แล้ว ไปแข่ง
เอาแข่งคู่นี้ไปเลยเหรอ
คุณชนะแล้ว
มาแล้วแล้วเพิ่งคุยกับมันแล้วบอกว่า
แต่เกมต่อไปใครเป็นแชมป์ยิมนาสติกมามั่ง
ผม
ยางได้ไหม
ไม่รู้ว่าเล่นยังไง
ผมพอมีทักษะมาอยู่บ้าง
ผมคือสามครั้งในชีวิต
ครับผมก็ต่อไปเนี่ยด้วยความที่เรา cross universe กันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาทีมนี้เราไปแข่งกระโดดยางกัน
ทีมนี้เลยเหรอ
ทีมทีมนี้เลย
มึงสงสารสองคน
เอาได้ไม่เป็นไรเรารออะไรอ่ะ
เออเห็นว่าเขาสู้เขาสู้
ไอ้นี่สู้เดี๋ยวมึงเจอกูสู้กลับ
ก็แล้วทุกคนเราไปรอดูกันว่าการโดดยางของเราสี่คนจะเป็นยังไงไปฮะ
ดูหน้าดิ
งงอยู่เลย
กติกาว่าไงลูกพี่
โยน
โอเค
มันซับซ้อนมากเลย
กติกาเกมกระโดดยาง ให้ผู้เล่นกระโดดข้ามยางแต่ละเกมการเล่นจะแบ่งเป็นระดับตามความสูง ของการถือยาง
เธอแล้วกางเกงของโอมอย่างงี้จะไม่
ตัวแข็งไว้
ขาดเหรอเนี่ย
ฝ่ายข้ามมาได้ถ้าหากอีกฝ่ายโดนตัวถือว่าแพ้
รายการเรา free form จัดๆ
คือกางเกงสองคนนี้เป็นวอร์มกางเกงอย่างเงี้ยอย่างโอมอย่างเงี้ยไม่ขาดเหรอเนี่ย
โดดเฉยๆกูยังไม่รอดเลย
อ่ารู้เรื่องไหม
ดิโต้ดิโต้
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วกูเป็นคนสุดท้ายเหรอ
เร็วๆเอา
อ่ะกูก็รอให้พวกมึงเหนื่อยกันเองแล้วก็ล้มไป
มันฟรีไง
ไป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 ขึ้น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 
เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว
ไอ้เหี้ยบล็อกกูทำไม
เฮ้ย
โดนโดน
นิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยรองเท้ามัน
โดนถอดเสื้อเลย
เฮ้ย
โดนกลับมาโดดใหม่
โดนใหม่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเก่งนะ
อย่าล้อกันเด็กๆ
โดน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 
เฮ้ยเก่งอ่ะ
เออ อันนี้โดนได้ฮะ
ยังโดนไม่ได้
โดนไม่ได้
โอ้แล้วกูจะข้ามได้ไงอ่ะ ฮะ
รองเท้าไม่จำเป็นแล้วรองเท้าเนี่ย
โดนโดน
โดนอยู่แล้วอย่างเงี้ย เอาอะไรไปผ่าน
มึงกับกูทำอะไร
กูมาทำอะไรเนี่ย พักไหน
ผมต้องทำได้
โดน
เยี่ยมยอด
เอ้ยเก่งอ่ะ
รับได้เลย อีกนิดนึง
เฮ้ย เฮ้ย ว้าว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อันนี้โดนได้ อันนี้โดนได้
โอ้โห มึงไปโอลิมปิกไปเอาจริงเอาจริงไปโอลิมปิก เยี่ยโดดยังไงวะ
ขาลูกมันเกี่ยวไม่ถึงแล้ว
ฟิวนั้นถูกแล้วฟิวนั้นถูกแล้วแต่เกี่ยวลงมา
มันเกี่ยวไม่ถึง
ได้
ตีลังกาสิใช้ตีลังกาก็ได้
เฮ้ย
ใช่ มันตัวสูงอะสองคนเนี้ย
ยังกระโดดอีกเหรอโอ้โห
ไปไปก่อนเลย
อยากร้องไห้
ใช้ขาเกี่ยว เออ อย่างนี้ถูกต้อง
ผมขอใช้แบบ skill ulti ได้ไหมชิง
skill ulti
ว้าบอ
แล้วก็ตัดให้หน่อย ตัดให้หน่อย
เอ้ย ได้อยู่
แล้วเมื่อกี้ทีมหยิ่นนนท์ก็ชนะนะครับก็เราจะมาวัดกันในเกมก็คืออะไรนะ
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
แค่นี้แหละเดี๋ยวพูดไม่ถูก
ยางคู่ยางคู่ยางคู่
เออยางคู่อะไม่ไม่บอกตั้งนานสั้นด้วย ได้แล้ว มา
พร้อม
หนึ่งสองสามจ้า
ได้
หนึ่งสองสาม โอ้ย มาหนึ่งสองสาม
มันก็ใจผู้หญิงเนี่ย
มันได้ไม่โดนได้
เล่นอะไรกันอ่ะ
มันก็ใจผู้หญิงเลยอะ
เหนื่อย
เอวเลยเอว
อันนี้โดนได้
ถึงโดนได้อะแล้วยังไง
น้องๆมาถึงเหมือนไอ้โอมนั้นนเหมือนมาอยู่รายการสคูลเรนเจอร์อะ
ไปก่อนนะก่อนนะก่อนนะ เฮ้ยแป๊บนะ ขามันไม่เข้าอ่ะแป๊บนะมันต้องฝั่งไหนวะ อุ้ยอุ้ย มึงเก็บขาข้างหลังดิ
ไม่เอากลัวขัดแล้วล่นอ่ะ
เหนื่อย
อีกครั้งหนึ่ง
ออกมาเลยออกมาเลย ไม่ไหวแล้วขายฟัง
พี่วอจะไม่รู้ จะไม่จะไม่หลังเหรอเนี่ย ทำยังไงวะพี่วอ
เออ เออ
ให้ทำอะไรกันเนี่ย
ผมก็
วันนี้เราก็ได้ประลองยุทธด้านการโดดยางกัน
เป็นไง แต่ถ้าเกิดเราไม่สลับคู่ เละเป็นขี้ ปัญญาอ่อนอยู่สองคนนะถ้าเกิดเราดูรีเปย์ อ่ะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทาง Laneige ด้วยนะผู้ใหญ่ใจดีที่ให้พวกเราสี่คนได้มาร่วมกิจกรรมสนุกแบบนี้นะครับ และที่สำคัญต้องขอขอบคุณสถานที่คือ
คาบาโบโกะ
แล้วแพ้ไม่บทลงโทษหรือเปล่าเนี่ย
Coffee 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 ครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับคาบาโบโกะ Coffee Camp นะครับ ที่ให้เราได้ใช้สถานที่ในการโดดยางกัน
ได้คุยได้เล่นเกมกันกูอยากจะถามว่ารู้สึกไงได้มาร่วมงานกับพวกเรา แต่หน้าตารู้สึกไงครับได้งานมาร่วม
อ๋อมาร่วมงานโอเคครับ แต่เกมอะไรครับเนี่ย
ร่วมงานดีครับ
ร่วมงานดีครับ
ตอนแรกเกมโดดยางก็ไม่คิดว่ามันจะยากนะพอเล่นมันไม่ไหวจริงว่ะพี่เข่าอ่ะ
ข้อเข่ามีปัญหา
หัวเข่าแบบเวลา
ว่าผู้หญิงเขาจะยังไงอ่ะ
คือความสุขที่เราได้รับคือเหมือน
อยู่เพื่อน
อยู่ด้วยกัน
เพื่อน
กัน
ได้
หายใจไม่ทันอย่าให้พูดเยอะ มันเป็น อี พี Special เทปหน้าจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราสี่คนก็ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ
อ่ะส่วนผิวหน้ายังใสอยู่
ใครจะชนะไปแล้วไปแล้วชิงแล้วชิงแล้ว
ทิ้งทิ้ง
ครับอย่าตัวหนอน
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเฮ้ยชนะแล้ว เราเล่นอะไรกันนะเนี่ย
ต้องรอดู อี พี หน้าเลยว่า อี พี หน้าเขาไปเล่นเกมอะไรกันมาก่อน <laughs> กิจกรรมทีมงานนี่ก็สร้างสรรค์สรรสร้างเหลือเกินโดดยางแล้วโดดยางทำไมก่อนเกี่ยวอะไรกับ Laneige เกี่ยวอะไรกับ water bank <laughs> คืออะไรไอ้แบบเอาเหงื่อออกแล้วก็ยังหน้าฉ่ำอยู่อย่างนี้เป็นกิจกรรมในสวนยามว่างอย่างนี้เนาะเออเล่นโดดยางจ้า <laughs> แล้วพอออกมา อี พี ทำให้เห็นเลยว่าศักยภาพด้านการแข่งขันและการกีฬานั้นของหยิ่นและก็วอนั้นคือแข่งกันเองอ่ะดูสนุกนะคือแข่งกันเองอ่ะรู้ว่าใครเก่งกว่าใครพอไปแข่งคนอื่นนี่คือแบบสู้ไม่ได้ <laughs> แต่ก็ต้องเข้าใจเพราะว่า skill บ้านเนี่ย OhmNanon เนี่ยเขาแบบมาจากแบบว่า School Ranger เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะแบบมีความแบบว่าผ่านการแข่งขันมาหลายร้อยนัดแล้วอืมเพราะงั้นก็เลยแบบ skill การแข่งขันจะสูงกว่า <laughs> อย่างคือตัวสูงกว่าด้วยพอโดดยางมันต้องใช้ความสูงอะเนาะให้เป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยอืมอืม อ่ะก็ถือว่าแต่เรา เป็นความสนุกที่แบบไม่คิดมาก่อนเนาะว่า Laneige เขาจะจับมารวมตัวกันได้อะไรแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มีการให้มาเดาใจกันด้วยเออตรงนี้ตลกดีชอบความกอริลล่าอยากไปอยากอยากอยากเลี้ยงกอริลล่าครับอยากจะหาเพื่อนไปเล่น weight ด้วย ใช่เหรอ และอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าอะไรไหมคือน้องๆบางทีอยู่ในวงการเดียวกันนะแต่คือเขาก็ไม่เคยโคจรมาเจอกันเลยเนาะบางทีอาจจะเป็นครั้งแรกที่เขาได้มาเจอกันทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยเออก็จะมีความแบบ บางทีไม่ได้สนิทกันมากบางทีมาเล่นกิจกรรมด้วยกันบางทีมันไม่รู้จะคุยอะไรกันอะไรเงี้ยต้องเลยใช้กิจกรรมเป็นเหมือนกับตัวละลายพฤติกรรมให้รู้สึกว่าเราสามารถที่จะร่วมงานกันได้จอยกันได้อะไรเงี้ยอืม อ่ะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับว่าอมยิ้มขำๆไปกับพวกเขาทั้งสองคู่นะฮะกับ OhmNanon แล้วก็หยิ่นวอร์นะฮะผมก็เดี๋ยวรอดู Special อี พี หน้าว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ Laneige Weekend อี พี สุดท้ายด้วยนะครับว่าจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวลองมาติดตามกันวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามได้เสียทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนละบ๊ายบาย